สวัสดีครับคุณผู้ชมครับศรีสะเกษ Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเดินชมความงามของธรรมชาติในเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกห้วยสวายนะครับหน่วยพิทักษ์ป่า ห้วยสวายบ้านแซสโบตำบลดงรักอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปเดินชมความงามของธรรมชาติกันเลยครับคุณผู้ชม ไปไปกันเลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมันเป็นทาง ทางยางจอดลอดไปนะครับพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าเป็นทางศึกษา ธรรมชาติในพุ่นยางไปทั้งคุณละประมาณจัก ห้าร้อยเมตรได้นะครับแต่ว่าน้ำตกนี่ ก็สิประมาณจักอ่าหนึ่งกิโลนะครับพี่น้องครับ อ่ะเราเดินพูดไปพูดมาออกภาษาอีสานละพี่น้อง เป็นป่าที่งดงามนะครับพี่น้องครับแล้วก็โอ้โห คุณผู้ชมครับเงียบสงบแล้วมีเสียงนกนะครับดู นั่น คุณผู้ชมเสียงนก สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชม โอ้โหสวยงามผมเห็นนกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่ายนกนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเห็นแล้วนะครับนกอยู่ทางด้านโน้นนะครับ สวยงามมากๆครับนกครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะเอากล้องอีกตัวถ่ายนกนะครับ เดี๋ยวไป ชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้กำลังจะถ่ายนกอยู่ นกมันก็บินไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีเสียงร้องอยู่นะครับ โอ้สวยงามนะครับ เป็นเส้นทางที่ สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับมีป้ายน่าคิดว่าน่าจะเดินลงไปชมน้ำตกได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเส้นทางศึกษา ธรรมชาตินะครับเลียบไปกับน้ำตกห้วยสวายเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอ้มีเสียง มีเสียงของน้ำตกนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะผมยังคงพาทุกท่านเดิน ไปชม ความงามของธรรมชาตินะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ยิน เสียง อะไรสักอย่างนะครับ โอ้ตรงนี้มีต้นไม้ล้มนะครับนี่ตรงนี้มีเสียงน้ำตกดัง แรงมากนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไปชม น้ำตกตรงนี้นะครับ ซึ่งเสียงดังแรงมากครับ โอ้ตรงนี้เป็นลานหินคุณผู้ชม โอ้สวยครับพี่น้องครับสวยมากๆนะครับนี่ขึ้นไปได้อีกนะครับแต่ผม จะไม่ไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว มาอยู่ตรงบริเวณนี้ก็แล้วโอ้นี่คุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นช่วงที่น้ำหลากเนี่ย ตรงนี้นี่คงจะสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหคุณผู้ชม ปุ๊บ โอ้โห คุณผู้ชมครับนี่ก็คือด้านบนของน้ำตกห้วยสวายนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าบนมากนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นกลางๆนะครับบนมากก็จะอยู่ทางด้านนู้นขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชม ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่า สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงมาสองสัปดาห์แล้วนะครับไม่มีฝนตกนะครับ น้ำก็เลยน้อยไปนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับก็คือน้ำตกห้วยสวายอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมอู้เสียงนก โอ้โหลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ